สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam ยู เอส เอ ค่ะ วันนี้ยายมะลิจะพาทุกคนไปยำขนมจีนอร่อยๆกินกันค่ะ วันนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขนมจีนค่ะ ที่นี่ก็จะมีแต่เส้นแห้งนะคะ ทุกคน พอเส้นแห้งเราก็จะใช้แบบต้มเอาแบบนี้ ต้มแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต้มประมาณสักสามนาที สามนาทีก็ได้แล้ว อันนี้เป็นเส้นของญี่ปุ่นค่ะทุกคน โอเค ไปดูกันต่อกันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะ ยำขนมกินแล้วค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีอันนี้จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา อันนี้ก็ mix seafood แล้วก็นี่มีกุ้ง แล้วก็นี่มีปลา ไม่ไม่ไม่มีปลาทูค่ะ วันนี้ก็เลยใช้ปลา ใช้ปลานิลไม่มีไม่มีกระดูกเนาะ อันนี้น้ำยำเตรียมเรียบร้อยแล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนนี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีถั่ว แล้วก็มี ต้นหอม อันนี้ก็มีผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีพริก แล้วก็มีสะระแหน่และหอมแดง แล้วก็มีพริกค่ะ ค่ะ นี่ก็ส่วนผสมก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็จะใส่พวก ซีฟู้ด เส้นนี้จะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเส้นมันจะอืด เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง ใส่กุ้งไปก่อน อันนี้เครื่องเน้นๆเลยค่ะ เครื่องเต็มๆเลยวันนี้ กินให้จุใจไปเลย ใส่เครื่องเยอะจะได้อร่อยอร่อย อืม แล้วก็จะ อันนี้ก็จะคลุกก่อนนะคะ คลุกเอา เอาน้ำให้เข้ากับไอ้นี่ก่อน ให้เข้ากับซีฟู้ดของเราก่อน โอเคค่ะ อันนี้พอเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่เส้นเนาะ เส้นนี้เราจะทำหมดไหมเนี่ย หมดเลยเนาะ วันนี้กินกันหลายคนค่ะ เดี๋ยวยายมะลิจะทำให้หมดเลย <laughs> กินเยอะๆ <laughs> อันนี้กินทั้งวันไม่หมดไม่กลับบ้านวันนี้ นี่เพื่อนยายมะลิก็มากินด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็ยายมะลิใส่ถุงมือแล้วนะคะ อันนี้ใช้ใช้มือคนได้ค่ะ ใช้มือคนได้ อันนี้อันนี้ยายมะลิก็คลุกกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเส้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะใส่เป็นเครื่องปรุงเลยค่ะ ก็จะมีถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วฝักยาวนี่เราก็จากสวนเราเอง ถั่วฝักยาวอืมอันนี้พริกเป็นลูกๆยายมะลิจะใส่เป็นลูกโดดเลยค่ะ ใส่เป็นลูกโดดแล้วก็มีพริก พริกซอย แล้วก็มีหอม อืม ก็มี ผักชีใบเลื่อยสะระแหน่ยายมะลิจะใบโรยข้างหน้านะคะ ทุกคนเพราะว่า สะระแหน่เขาจะ มันจะนิ่มง่ายเนาะแล้วจะดูไม่สวยเวลากิน อืมผักของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ยายมะลิก็จะคลุกเลยนะน่าอร่อยไหมคะทุกคน <laughs> อืมโอ้ย น้ำลายไหลเลยเนี่ยยายมะลิทำเองก็น้ำลายไหลเองเลยเนี่ย อืม อืมคลุกให้เข้ากันเนี่ยมีลูกโดดด้วย อืม เทเลยมอนเทใส่เลยลูก อืม อืม ใส่พริกป่นด้วย
พี่มนต์พี่เมืองพี่กินพี่กินกันได้ใช่ไหมไม่เผ็ดใช่ไหมสองคนเนี่ย
เอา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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง
<laughs> เดี๋ยวได้ลองโอ้น่าอร่อยมากเลยค่ะ
แล้วพริกสดเทหมดเลยหนูก็
ค่ะนี่อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ก็จะใส่ใบสะระแหน่เลยนะคะเพราะว่าสะระแหน่เขาจะนิ่มง่ายเนาะแล้วยายมะลิไว้โรยหน้าตกแต่งสวยงามด้วยนิดนึง อืม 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 นี่ค่ะน่าอร่อยมากเลยค่ะ อืมอืม อืมหอมปลาร้า หอมกลิ่นปลาร้ามาก นี่โอ้ว้าว เครื่องเต็มๆเลยค่ะเครื่องเต็มๆ ปลาเป็นชิ้นๆเลย กุ้งด้วย ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆมีลูกชิ้น ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะน่ากินไหมคะทุกคนนี่ค่ะน่ารับประทานไหมคะมากินด้วยกันเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะไปกินกันเลยค่ะ โอเค แค่นี้เองนิดเดียว <laughs> โดย เอาค่ะมากินด้วยกัน ใช่ใช่ใช่ ครึ่งวัน <laughs> เราจะรวมก็เป็นสามวัน อร่อยมาก งานดีๆนะคะ อืมอร่อยใช้ได้ อืม อืมอร่อยมากค่ะ อร่อยถึงใจ
อยู่เมืองไทยมันจะมันจะมีขายไง
อือฮึ
แต่เมนูนี้ใหม่นะหนูว่าแบบ
มนสองจานกินแต่ไม่เคยพูนๆอย่างนั้นนะ
ไม่เลยเขาเป็นคนจริงๆนะ
เรื่องจริง
กินเก่งถ้าถ้าชอบถ้าแบบเนี่ยมาสายอีสานแซ่บๆมันจะกินเยอะ
อือฮึ
ถ้าถูกปาก
อืม อือฮึ มันตะเกียบไม่ถนัดต้องใช้มือ อือฮึ แซ่บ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  ยำขนมจีน อันนี้ผักหวาน ผักผักหวานบ้าน หวานบ้านผักหวานบ้าน ทั้งก้านเลยคุณแม่ อ่อน อืมพี่กินทั้งก้านเพราะมันอ่อน
อุ้ยอันนั้นไม่อ่อนมั้ง
อืมทั้งก้านเคี้ยว อืมข้างข้างบน ใช่ ใช่ ทำ อ้าวมากิน เพราะว่าถ้าแบบมันกินไม่เรื่อยๆไม่ใช่ ถ้าทำให้สองคนอ่ะ ยำขนมจีนจ้ะ อ๋อ
น้องเหมือนกัน
พี่ถึงเซอร์ไพรส์ไงมันคนใต้แต่ไม่กินเผ็ด
เมื่อก่อนกินเผ็ดเยอะกินแล้วปวดหัว
เหรอ
เมื่อก่อนกินเผ็ดมากกินเผ็ดจริงๆ
อ
แล้วเขาพอมันปวดหัวแบบปึ๊บเลยนะปึ๊บแบบ
ืม อือฮึอือฮึ
มึนแบบ
อืม
ต้นกระบาลเนี่ย
ก็เลยเลิกกินฮะ
ต้องทยอยลดลดลงมา
อืม
แล้วก็มามามาประจวบเหมาะอยู่ที่นี่พอดีก็เลยแบบไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
อืม
ปวดแบบหือ
เหรอ
ว่าอีกหน่อยนี่แหละเดี๋ยวหนูก็เป็น
เพราะเมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่กับลูกน้อง
<laughs> ตอนแรกตอนแรกกินเผ็ดได้พออายุมากขึ้นอ่ะจะกินไม่ได้รู้ป่ะ
อยู่กับลูก
ฉะนั้นตอนนี้กินได้รีบกินก่อน
เมื่อก่อนอยู่กับอยู่กับลูกน้องอีสานไงแล้วพอแบบสิบห้าวันพอเงินเดือนออกเงี้ยลูกน้องก็เอามีงานอะไรเงี้ยมันก็ให้ตังค์ลูกน้องไปซื้อหมูไปค่าหมูเป็นทีละตัวใช่ไหม
อืม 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 อืม
แล้วเรามันจะเป็นรู้ว่าว่าว่าคนขายหมูคนไหนเลี้ยงหมูดีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าว่ามันบางคนชอบกินซกเล็ก
อืม
ก็คือทั้งหมูทั้งเลือดทั้งแบบ
ลาบเลือดอะนะ
อ่ะฮะใส่น้ำยำใส่เลือดเลยไม่ต้องไม่ต้องผ่านอะไรเลยให้สุกกับมะนาว
ว่า อืมอืมอืมบ้านพี่เขากินกันแบบนั้นแหละแต่ว่าพี่ไม่กิน
อืม หนูไม่กิน
มันยังอยู่ยังอย่างนี้
บ้านพี่เขากินกันแบบนั้นแหละ
ถ้าอย่างที่บอกก็คือว่าต้องดูว่าเราไปซื้อหมูให้ไปซื้อหมูจากไหนจากคนไหนอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
น่ากลัว เป็นโรค
อืม ชอบมากเลยแหละงั้นอะ
อืม
อืม
ทุกวันนี้ยังกินเลย
เพราะมันมีโรคที่ว่า
มันมีโรคพยาธิใช่
หมู ที่คนกินแล้วแบบหูดับเลยนะหมูสดอ่ะ
ค่ะอืมแล้วก็อิ่มแล้วฉันอืม
มันพยาธิ เฮ้ย
อืม โอเคค่ะวันนี้ยายมะลิก็พามากินยำขนมจีนตอนนี้ก็อิ่มมากเลยอืม
อิ่มมากค่ะ
อิ่มมากแล้วก็อร่อยอืม
อร่อยมากด้วย
อร่อยมากด้วยใช่ไหม <laughs> แซ่บสุดๆโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
แซ่บสุด
subscribe ให้ยายมะลิด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
ไปค่ะ see you later.
บายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะ